แล้วก็ไปเลย New Year Blessing โอเคครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมารีวิวสกิลตัวละครที่มีชื่อว่าทัตสึมากิร่างปีใหม่ทุกคน แต่ว่าเป็นร่างปี 2024 นะ ผมบอกเลยนะว่าร่างนี้เนี่ยแบบมันได้แบบเข้าธีมปีใหม่มากนะทุกคน ส่วนปี 2025 เนี่ยผมก็หวังว่าจะมีมานะทัตสึมากิเนี่ยตัวหลักเลยฮะบอกเลยว่าโมเดลออกมาแบบดีมากนะทุกคนใส่ชุดกิโมโนนะ แล้วก็มีลูกศรนี่ด้วยฮะทุกคนแล้วก็มีดอกไม้บนหัวนะโอเคฮะประมาณนี้ส่วนความสวยของชุดนี้เนี่ยผมให้ประมาณ 10 เต็ม 10 เลยแล้วกันนะโอเคฮะส่วนทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้นะส่วนโมเดลถ้ายิงก็ประมาณนี้ทุกคนก็จะมีแบบถือลูกศรประมาณนี้เลยเฮ้ยหน้าตาเจ้าเล่ห์จังเลย หน้าตาเธอนี่แบบเจ้าเล่ห์มากครับทุกคนผมทำการอ่านความสามารถของ New Year Blessing ฮะทุกคนโอเคนะเป็น ulti นะ ulti ชื่อว่าพรปีใหม่นะทุกคนทัตสึมากิเนี่ยจะทำการจับฉลากพรปีใหม่นะทุกคนแล้วก็มีผลที่แตกต่างกันนะมีโอกาส 70% ที่ได้รับพรเล็กน้อยนะทุกคนนั่นก็คือเพิ่มแรงโจมตีของทีมเนี่ย 50% นะตามค่าแรงโจมตีของทัตสึมากิเป็นเวลา2รอบแล้วก็มีโอกาส 20% ที่ได้รับพรความเสียหายโดยพันธมิตรทั้งหมด 20% เป็นเวลา2รอบและมีโอกาส 10% ที่ได้รับพรที่ใหญ่ฮะทุกคนเพิ่มความโกรธของพันธมิตร 20 ฮะทุกคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนเพราะว่ามีโอกาสสุ่มไงทุกคนและนี่อาจจะเป็นตัวละครตัวแรกที่แบบมี ulti แบบสุ่มนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นมีหรือเปล่า เพราะงั้นก็ทำการไปเริ่มเลยดีกว่านะคนดูก็รู้นะคนชื่อทัตสึมากิโปรไฟล์ทัตสึมากิส่วนตัวละครทัตสึมากิก็มี5ตัวเรียงกันเลยไงเป็นไง ค่าทัตสึมากิแค่ไหนก็ดูเอาแล้วกันฮะนะแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนก่อนที่คนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง JetZeroOMG ฮะทุกคนโอเคปะลุยนะฮะไปที่ city เหมือนเดิมนะแล้วก็ไปที่ online tournament มาหากระสอบทรายแล้วคนดีๆหน่อยละกันออนไลน์เลยฮะมากระสอบทรายซับกินะกีตาร์พักก่อนนะ อยู่นี่ฮะทุกคนโอเคค่าตัวเดียวคือ 88,320 นะมาฮะลุยเลยกันมาได้เวลาเฉิดฉายแล้วมาทุกคนสมักิทำการเปิดก่อนนะโจมตีไปนี่ไงล่ะสลิงเกอร์ตายทุกคนมีการเปลี่ยนฉากเล็กน้อยนะแล้วน้องแม็กซ์สายฟ้าเข้ามาทำเตะฮะทุกคน แล้วก็ไปเลย New Year Blessing โอ้ยได้โชคดี นี่แหละเพิ่มเกียรติใช่ไหมเนี่ยถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่าอะไม่แน่ใจอะ ผมไม่รู้นะว่ามันโชคดีหรือโชคร้ายอะเดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงนะ พอเหล็กข้ามการมาหวดรัวๆต่อเนื่องนะทุกคนแล้วก็มา เอ็กคาลิเบอร์มาทุกคนโอเค ทำการเตะมาอีกรอบหนึ่งนะ แม็กซ์สายฟ้าชามการ ใช้อะไรมาไม่รู้ฮะทุกคนแล้วก็เซนนี้คำโฉนะ first ฮะมาสองทิปมาก็อีกรอบหนึ่งฮะ โชคร้ายอันนี้เพิ่มอะไรเนี่ยเพิ่มโจมตีนะทุกคน โอเคฮะก็ไม่เป็นไรนะอันนี้น่าเป็นโอกาสที่ 70% เรียบร้อยฮะทุกคนปีศาจนะทัตสึมากิร่างนี้เนี่ยเป็นตัว buff ของทีมนะทุกคนเป็นตัว support ได้ดีเลยนะแต่ว่ามันใช้ดวงอ่ะมันใช้ดวงแหละนะผมอาจจะพูดแบบตีๆคันหน่อยนะทุกคนว่าผมพูดไปเล่นไปนะทุกคนไม่ได้แบบไปพลาดที่หลังนะ มาทุกคนเราไปสองนะมาเราผีดีใส่โบล้อเรียบร้อยตายฮะทุกคนยกเข้ามาเฉาะหนึ่งทีนะเขาบุกมาตีหนึ่งที ไปเลย New Year Blessing ได้อะไรเอ่ยโชคดีไหม โชคดีจริงด้วย แล้วก็ราชาหน้าฟ้ามาปล่อยไฮโดมาโอเค ตีหนึ่งที เขาบุกมารัวใส่เหมือนเดิมฮะ ก็สาหร่ายย่ามา เพิ่มโจมตีเหรอนึกว่าตีมาน่ะ ตุ่นมานะคนจับจมดินโอ้ จมดินด้วยน่ะ แล้วตุ่นมาตีหนึ่งทีนะคนแล้วก็ราชาหน้าฟ้ามาตีนะ แล้วก็ไปเลย New Year Blessing เอ้ยโชคโคตรดีอันนี้ผมคิดว่าสีแดงแน่นอน เพิ่มกี่อันติคือ20นะ โอเคผมเห็นละสีน้ำเงินคือ 70% สีทองคือ 20% แล้วก็สีแดงคือ 10% นะ นี่เนี่ย แล้วก็ New Year Blessing อันนี้ 70% ชัวร์ โอเคได้ 20% ฮะทุกคนอันนี้คือเพิ่มพลังโจมตี 20% เวลา2รอบนะ โอเคเรียบร้อยนะคนมาทำการเล่นทีมมาดีกว่านะ ทีมนี้ก็ไม่ต้องเอาตัวโหดมานะคน งั้นเอาประมาณต้องกี่ด้านนี้มาแล้วกันนะโอเคมาเลยฮะทุกคนตีกีตาร์หนึ่งทีนะทุกคนโอเคต่อยมาหนึ่งทีนะแล้วก็ตีหนึ่งทีโอเคตายฮะวิสเนอร์ต่อยมาแล้วก็ New Year Blessing ได้อะไรเอ่ยโอ้โชคร้ายอ่ะโถไม่เป็นไรฮะเพิ่มโจมตีไปนะ2รอบ แล้วก็ปีศาจเลยฮะทุกคนต่อยมาเลย ลาก่อนนะ ลงมาทับนี่ไงล่ะต้ม หัวแตกเอ้ยจะเหตุรอดโอเคนึกว่าจะรอดสละโถเอ้ย งั้นต้องมาที่แรงนะทุกคนโอเคมาก็สู้กับเวล85แล้วกันนะหมาฟ้าวาแมนอ๋ออันนี้ก็ทีมหลักเขาอยู่ไหนเอ่ยอันนี้น่าจะประมาณทีมเขาก็กระจายทีมมาเนี่ยสู้กับทีมนี้แล้วกันฮะคนทีมเนี้ยเพราะว่าน่าจะพลังน้อยสุดละอ่ะฮะทารากิอยู่นี่เลยตัวแรกเลยไม่ได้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 ออก ปื๊บปื๊บปื๊บหนึ่งทีจากนั้นก็นี่โอเค มันต้องจังซี่ทีมสมากิล้วนเลยไงเราจะมาดูเพียงแค่คู่แรกก็พอละคู่ที่เหลือก็ถือว่าโยนแล้วกันนะ เจนอสแล้วก็เอาบูไฟออกโอเคประมาณนี้ ส่วนทีมที่3นี่ก็ปล่อยวางนะคนค่าละก็900,000เนี่ยมาฮะลุยเลยกันมาทีซัมกิพร้อมละ มานะคนซัมกิล่าชอและเปิดก่อนนะมีรีบมาลงมาด้วย ชอและตีหนึ่งทีนะคนโอเคแล้วก็ซ้ำต่อเนื่องนะแล้วโฮลิซันเนอร์มาต่อยฮะทุกคนโอเค แอนเจลลัชมา แล้วชอและไปเกือบตายทุกคนแล้วก็ล่าปีใหม่ตีหนึ่งที จากนั้นก็ตีหนึ่งทีมานะโอเค เฮ้ยยูมาใช้ตีก่อนโถ่เอ้ย ล่าชอแรกเกิดได้ใช้ตีแล้วฮะทุกคนโอ้แล้วก็ล่างชุบไว้นะตีหนึ่งทีนะ แล้วล่าชิปมาตีหนึ่งทีโอเคโอ้เรียกชื่อยากจริงๆเลยแล้วก็ไปเลย Winter World แช่แข็งไปซะ เอาไม่แช่แข็งเลยเหรอ โอ้ต่อยรัวมาเลยฮะทุกคน แล้วก็ล่าธรรมดาตีหนึ่งทีนะโอเคฮะ แล้วก็เรียบรู้ตีหนึ่งที แล้วก็ล่าปีใหม่ตีหนึ่งทีนะทุกคนแล้วก็มาอาตีพร้อมละ บัฟให้หน่อยละกันขอโชคดี สีแดงโอเคได้สีทองมา โอเคฮะเพิ่มมาโจมตี 20% นะ แล้วลากชูมานาตีหนึ่งทีนะทุกคนแล้วก็มา ท่านี้ก็ buff เหมือนกันนะฮะโอเค แล้วก็ตีหนึ่งทีนะ แล้วก็ลากคิมาตีหนึ่งทีแล้วก็ซ้ำต่อเนื่อง แล้วก็ลากธรรมดาตีไปแล้วก็ลาก่อนนะ คอนเทลเลอร์โบลเดอร์ นี่นะปิดฉาทุกคน ไม่มีใครสู้ลากธรรมดาได้อยู่แล้ว ลากธรรมดาตึงสุดอยู่แล้ว นะตีมาหนึ่งทีฮะไอแล้วตีมานะ แล้วก็ไอแล้วมาโอ้โหตัดขนตาฮะแล้วก็ทำการตีหนึ่งทีนะจะโซนิ แล้วก็ไปเลย ฝังสีเงา10ล่างนี่แน่ โหแทบไม่เข้าเลยอ่ะ แล้วก็พูกิจล็อกหนึ่งทีฮะแล้วก็ตีหนึ่งทีนะ ก็เฮสตอมไป อ่ะฮะได้อยู่แล้วก็ราชาซีฟู้ดมาตีใส่ฮามาเตอร์แล้วก็ต่อยคือไปไงแล้วก็ ไทนท็อปจัสติ ต่อยหนึ่งที โอ้ราชาใต้พิภพมาทุกคนตีใส่เขาหลังด้วย มากีตาร์เล่นหนึ่งทีฮะ หุ้ยเปลี่ยนร่างเหรอเฮ้ยโอ้ตายเลยสมักีผมเพิ่งรู้ว่าเปลี่ยนร่างได้นะน่ะเพิ่งเคยเห็น เรียบร้อยฮะลาก่อนเลย แล้วก็ต่อยหนึ่งทีนะทุกคนเพิ่งมาเปลี่ยนร่างได้อะเพิ่งเห็นนั่นน่ะโหตีทั้งทีมได้ แล้วก็ต่อยหนึ่งทีไปแล้วก็ลาเส้นโชยคูไป โชเคน จงมอดไหม ไปเท่าฐานไปเลย อ่ะฮะ20,000 damage แทบไม่เข้าเลยอ่ะโถเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหไล่ตีเนียนตัวเลยน่ะอันนี้ก็ปล่อยวางนะทุกคนปล่อยวางเลยแล้วก็วอลเล็ตไปคนหนึ่งทีฮะ แล้วก็พามายิงใส่ทวอลเล็ตโอ้ยเกือบตายแล้วน่ะโอ้ยนานเกิน เข้าวอลเล็ตเข้ามาคนหนึ่งทีนะทุกคน มันก็เลยรีบตีหนึ่งทีโอเคแล้วก็กระทืบไปโอ้แทบไปเข้าเลย บีคีมาตีใส่ซิลเวอร์แฟง ซิลแฟงลากคีมาตีไปหนึ่งทีนะแล้วก็ พลาสมาดิเพ โอ้โหโอ้โหตาย3ตัวเลย ว้าวเรียบร้อย5ลาก่อนถ้าเราถือว่าเก่งแล้วนะ ต้มต้มต้มเรียบร้อยปิดเกมแล้วนะคน นะแค่ตาเดียวนะโอเคฮะทุกคนเป็นไงบ้างฮะที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะทุกคนก็สกิลก็ประมาณนี้ฮะก็จะมีแบบเพิ่มโชคลาภเนาะ 70% 20% 10% ไปก็ประมาณนี้ฮะก็ถือว่าเป็นโชคดีเอาเรื่องงั้นนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผม CEO เกตฮะ